พี่เกดคะสงสัยจังเลยค่ะเวลาเราสวดมนต์แล้วเราก็แผ่บุญออกไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับหรือเปล่า สูดหายใจลึกๆนะคะความสงสัยตรงนี้ค่ะมันก็คือเราไม่แน่ใจนะเวลาพี่เกดสงสัยเนี่ยไม่รู้อันเนี้ยพี่เกดจะทำได้หรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเราแอบใช้กำลังของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาได้แน่ๆนะคะหลวงตาเคยสอนเอาไว้ว่าให้น้อมบารมีของหลวงปู่และให้ท่านจัดการให้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตรงข้ามกับไม่แน่ใจคือเชื่อใจถ้าไม่แน่ใจในกำลังของตัวเองให้เชื่อใจหลวงปู่ดูพรหมปัญโยของเราหลวงตมะพระวรงคตวิริยธโรของเรานะคะคือปรับจากความไม่แน่ใจความสงสัยเป็นความเชื่อมั่นศรัทธาสุดหัวใจว่าหลวงปู่จะจัดการให้เราค่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ในการที่เราแต่ละคนเนี่ยจะแผ่บุญได้มากแผ่บุญได้น้อยต้องขึ้นอยู่กับว่านึกถึงหลวงปู่ได้ไหมเชื่อมั่นว่าหลวงปู่จะทำให้เราได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนตัวพี่เกดนะจะไม่ตอบว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะได้บุญไหมพี่เกดตอบอย่างนี้ดีกว่าว่าทำยังไงนะคะจะให้เขาได้บุญแน่ๆซึ่งพี่เกดมั่นใจศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่หลวงตาบอกอย่างสุดหัวใจเลยว่าหลวงปู่จะจัดการให้เพราะฉะนั้นโจทย์เดียวของพี่เกดคือทำยังไงให้ทุกครั้งที่สวดเนี่ยพี่เกดเนี่ยอยู่กับบทสวดนะคะทุกครั้งที่สวดนะคะพี่เกดเนี่ยมีใจที่เบาเป็นคลื่นเดียวกับหลวงปู่แล้วเชื่อใจนะคะว่า <coughs> เขาเรียกว่าเชื่อมั่นนะ ว่าพอสวดเป็นเด็กดีของหลวงปู่แล้วอารมณ์เบาอารมณ์เพลินเป็นคลื่นเดียวกันเป็นคลื่นเดียวกันกับบารมีของหลวงปู่คือใจเรามันเบาๆใจเราเพลินๆนะคะแล้วหลวงปู่ก็จะได้ใช้รูปนามของเราในการกระจายบารมีบุญของท่านท่านมีกำลังอยู่เยอะแยะมากมายเต็มแผ่นดินส่วนตัวของเราเนี่ยมีแค่กระปิ้วเดียวเพราะฉะนั้นความไม่แน่ใจเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราแผ่ได้ไหมแต่ถ้าเป็นหลวงปู่เราเชื่อมั่นได้ไหมคะว่าท่านแผ่ได้อันนี้ก็โจทย์ใหญ่เนี่ยค่ะมันก็จะต้องเป็นในเรื่องของการที่เราเชื่อมั่นให้ได้ว่าหลวงปู่จะจัดการให้แต่พี่เกดคะหนูสวดแล้วหนูไม่เบาแผ่แล้วหนูไม่เบาอะค่ะถ้าไม่เบานึกถึงหลวงปู่ด้วยใจยิ้มยิ้มหลวงปู่คะ จัดการให้หนูหน่อยนะคะนึกถึงหลวงปู่แค่เพียงแวบเดียวแล้วมีใจที่ห่างคลื่นทุกอย่างไม่เบาคือห่างเรื่องหนักๆทั้งหลายแหล่ห่างความสงสัยห่างความไม่แน่ใจหลวงปู่คะอ้อนเลยค่ะขอเลยค่ะหลวงปู่คะจัดการให้หน่อยนะคะเสี้ยววินาทีตรงนั้นที่เรานึกถึงหลวงปู่ได้แบบไม่ได้นึกถึงอะไรนะคะนั่นแหละค่ะพอเรานึกถึงแบบหลวงปู่คะจัดการนะแล้วเราค่อยสงสัยแต่ช่วงที่เราพูดคำว่าหลวงปู่คะจัดการให้หน่อยแล้วเรายังไม่ได้สงสัยอะไรแวบนั้นนะคะกำลังของท่านจะมาเต็มแล้วท่านจะจัดการให้กับเราท่านจะแผ่นะคะครอบวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งดวงวิญญาณตามคำสอนของหลวงตาเนี่ยให้ได้เลยดังนั้นแล้วถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองทำได้ไหม ให้มั่นใจว่าหลวงปู่จะจัดการให้หน้าที่ของเรานึกถึงหลวงปู่น้อมบารมีท่านทุกครั้งที่เราจะสวดมนต์หรือแผ่บุญนะคะ เพื่อให้กำลังของท่านเนี่ยไหลเวียนนะคะ ท่านไปน้อมรวมมาไหลเวียนผ่านตัวเรา แล้วก็แผ่ออกไป หลายคนสงสัยเยอะมาก และหลายคนก็บอกว่าหนูไม่เบาเลยตอนสวดตอนแผ่มันก็แบบพอดีมันมีเรื่องเยอะ ให้แวบเดียวเท่านั้น ใช้กุศโลบายสร้างความเชื่อมั่นว่า ฉันเชื่อ อย่างตอนนี้พอฟังพี่เกดว่าเชื่อละ เชื่อละ แบบมันแวบขึ้นมา เออใช่แหละ มันคงเป็นอย่างนี้ แค่แวบนั้นนะคะกำลังหลวงปู่ก็ผ่านรูปนามของเพื่อนๆแบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นอธิษฐานเผื่อเอาไว้เลยในทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าแวบใดก็ตามที่ลูกนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงหลวงตา นึกถึงจักรพรรดิหรือสวดไตรสรณะ แม้เพียงแวบเดียวขอหลวงปู่ผ่านกำลังแล้วแผ่แบบอัตโนมัติตลอดเวลา เพราะลูกเนี่ยบางทียังจะต้องแบบว่าอยู่แบบลุ่มๆดอนๆใจลูกมันกระเด้งกระดึงอยู่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่จัดการให้เลยนะคะ ในช่วงนั้นล่ะค่ะ ช่องคลื่นของใจที่จูนเป็นคลื่นเดียวกับหลวงปู่ จะทำให้เราแผ่บุญด้วยความมั่นใจในบารมีของหลวงปู่อย่างแน่นอน ไม่แน่ใจในกำลังในตัวเอง ให้มั่นใจในกำลังของหลวงปู่ หวังว่าจะได้ไอเดียนะคะ สาธุค่ะ